คราวนี้มันมีธรรมอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยครับ ที่ตามรู้ยากเห็นยาก เข้าใจยากตัวนี้ก็คือวิญญาณ วิญญาณ ในปฏิจจสมุปบาทมันมีวิญญาณนะครับเป็นเหตุของ รูปนาม ก็เป็นเหตุของตัวเรา เราเนี่ยเป็นเหตุของวิญญาณ วิญญาณนี่มีหน้าที่อะไร วิญญาณเนี่ยคือจิตสังขารนี่แหละครับ แต่ว่ามันได้รอบของมันแล้ว เต็ม เต็มสูบของมันแล้ว พอที่จะขับเคลื่อนสามารถสร้าง รูปนามขึ้นมาได้รูปนามที่สร้างมาจากดินน้ำลมไฟก็มาจาก อวิชชาที่มันผัสสะนั่นแหละท่าน นี่คือเบื้องปฐมอวิชชาเนี่ยนะครับ เนี่ยครับคือธรรมธาตุเนี่ยมันผัสสะกับดินน้ำลมไฟนี่แหละครับมันเกิดอวิชชาขึ้นมาด้วยเหตุแห่งการที่มันเป็น ธรรมธาตุหรืออายตนะธาตุนะครับ อายตนะธาตุคือเป็นธาตุรู้หรือว่าธรรมธาตุหรือเป็นธาตุรู้ที่มีลักษณะแห่งการเรียนรู้จดจำมันเป็นธาตุอย่างนั้นไอ้สิ่งนี้คำว่าอายตนะธาตุหรือว่าธาตุรู้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สมมุติขึ้นมาใช้เรียกเพื่อให้เราเข้าใจว่าเนี่ยมันมีธาตุตัวนี้อยู่ เพื่อมันเป็นเพื่อทำให้สร้างเหตุทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดก่อนจะมาเป็นมนุษย์เนี่ย เราเรียกว่าอายตนะธาตุหรือธรรมธาตุคือธรรมชาติธรรมชาติที่มันเป็น ที่มันมีเหตุปัจจัยเกิดขึ้นมาแต่ลักษณะของมันก็คือการจดการจำพอผัสสะแล้วเกิดการ จดจำการผัสสะเพราะเหตุเพราะเหตุแห่งการที่มันมันเป็นธรรมอายตนะธาตุคือเป็น ธาตุแห่งแห่งการรับรู้อายตนะในการรับรู้นะครับ ตาหูลิ้นจมูกก็ช่องต่อแห่งการรับรู้ถูกต้องไหมครับ เพราะตัวของมันเป็นอายตนะธาตุนะครับหรือว่าเป็นธาตุแห่งธาตุรู้หรือธาตุรับรู้ตัวนี้มันได้ผัสสะกับดินน้ำลมไฟ ดินน้ำลมไฟถ้าคนมันเข้าถึงจริงๆเนี่ยมันอธิบายได้ดินเนี่ยเกิดจากอะไร น้ำเกิดจากอะไร ไฟเกิดจากอะไร ลมเกิดจากอะไรท่านลองถามครูบาอาจารย์ท่าน นะครับมันต้องมีที่มา ถ้าท่านแจ้งตลอดสายท่านต้องรู้ว่าดินเกิดจากอะไร น้ำเกิดจากอะไร ลมเกิดจากอะไรไฟเกิดจากอะไร นะครับอาจารย์ท่านอาจจะบอกว่าดินเกิดจาก ภูเขาหรือใบไม้ทับถมมาเป็นดิน <laughs> อย่างนี้คงฉลาด ไฟก็เกิดจากไม้ขีดที่จุดขึ้นมา น้ำเกิดฝนที่ตกลงมาจากฟากฟ้า ลมก็เกิดอาจจะเกิดอาการร้อนเย็นและเกิดเป็นลมลมบกลมทะเล อย่างนี้ฉลาดไหม เด็กน้อยก็รู้ใช่ไหมเพราะงั้นนะท่านต้องลองถามอาจารย์ของท่านที่ทรงคุณและคิดว่าโอ้ท่านผู้นี้เป็นพระอรหันต์ พระอรหันต์เนี่ย มันก็แบ่งกันได้หลายๆอย่าง ถูกต้องไหมฮะ เพราะฉะนั้นแล้วท่านลองถามดินเกิดจากอะไร น้ำเกิดจากอะไร ไฟเกิดจากอะไรลมเกิดจากอะไร ถ้าท่านเข้าใจในวิภัชวาท และตีอวิชชาแตกท่านรู้เลยไม่มีข้อสงสัยสำหรับท่านแล้วว่าดินน้ำลมไฟเกิดจากอะไร คราวนี้เนี่ยไอ้ดินน้ำลมไฟที่มันเกิดมาแล้วเนี่ย ไอ้ตัวอายตนะธาตุเนี่ยมันไปผัสสะเข้า มันไปผัสสะเข้าเพราะว่าดินน้ำลมไฟมันอยู่ทั่วทั้งจักรวาล แล้วก็ไอ้อายตนะธาตุนี่ก็อยู่ทั่วทั้งจักรวาลเหมือนกันมันเป็นธาตุอะไรไม่รู้แหละแต่เรียกว่าอายตนะธาตุ ในของพวกพราหมณ์ เรียกว่าอะไร ตัวอายตนะธาตุเนี่ย ไม่ใช่อาตมันนะครับ อาตมันนั่นคือมันมันคืออัตตาหรือว่าสิ่งที่มันเป็นสะสม ปรเมศวร ไอตัวอายตนะธาตุเนี่ยคือตัวปรเมศวร ตัวปรเมศวรก็คือเป็นสิ่งที่พระผู้เป็นเจ้าเนี่ย แผ่ออกมา ในความหมายของพราหมณ์เพราะงั้น ในในลักษณะของลัทธิพราหมณ์เขาก็ยังมองเห็นตัวนี้อยู่ มันเป็นตัวที่สมมติขึ้นมาเขาเรียกปรเมศวรปรเมศวรเนี่ยไปผัสสะกับ ดินน้ำลมไฟ นะครับเกิดอะตอมขึ้นมานะครับเกิดสสารขึ้นมาไออาตมาเนี่ยอาตมันตัวนี้มันมาจากอะตอมหรือว่ามาจากสิ่งที่เล็กที่สุดในด้านของสสารท่าน เป็นที่มาของอาตมานะครับอาตมานี่มาจากอาตมันนะครับ นะฮะอาตมันนี่เป็นภาษากรีก นะฮะเป็นภาษากรีกโบราณที่ใช้แปลในความหมายของหน่วยที่เล็กที่สุดสิ่งที่เล็กที่สุดที่เราเรียกว่าเป็นสสารเขาเรียกว่าอาตมันครับ ส่วนถ้าเป็นปร ส่วนที่เป็นพลังงานเขาเรียกปรมาณูอะไรเงี้ย รู้เยอะรู้เยอะไปเปล่า คืออะไรก็ได้เวลาคุยขึ้นมามันมันจะขึ้นมาให้ให้เรารู้นะครับ คราวนี้เนี่ย